เฮ้ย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 พี่สาวแต่งตัวแปลกๆนะเนี่ยไม่เหมือนใครดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมหรอกครับเขาบอกว่าไม่เหมือนใครดี
อ๋อ น่ารักว่ะน่ารักว่ะ
น่ารักครับ ถ้าเกิดผมชนะพี่พี่ต้องเป็นแฟนผม1 วัน
อันนี้อ่านไอ้หนุ่ม
ฮะ
วันนี้เหรอ
อะไร ใช่วันเนี้ย
เอ็งคิดว่าเอ็งจะชนะพี่เหรอ
เฮ้ย ก็ไม่แน่3 วินนะพี่
เออได้ได้
ได้ มาพอชนะเถอะให้กูชนะให้กูชนะ <laughs>
เท่าไหร่แล้วอ่ะเท่าไหร่แล้วอ่ะ
พี่มะนาวครับ เอ้ยก็3-1ไงครับ
ไม่เมื่อกี้ไม่ <laughs> ได้
จำได้หรือเปล่าที่สัญญาสัน
เปล่าเมื่อกี้
ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว
ไม่มีสักบาทเหมือนกันพี่ มันหาตังค์ไงอ่ะ
แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you
เดี๋ยวผมมาแบบ
Oh baby
พี่สาวร้องโคตรเพราะเลยอ่ะพี่สาวชื่ออะไรครับเนี่ย
ยอดครับสุดยอดครับ
เวลาผมว่าเอ้ยยอ
ขอบคุณครับชื่อโอลีครับ
โอลิ
อือหือ
ว้าว
เป็นแฟนป๊อปอายหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่โอลีฟลูกอันนั้นโอลีฟ
อ๋ออ๋อ
เอาไป
มาเป็นตุ๊กตาหน้ารถผมไหมครับ
ร้องที่ห้องได้ไหมครับ
โอ้ใจเย็นนะ
โอ้ย
ร้องอะไรเหรอ
ร้องเพลงครับร้องเพลงร้องเพลง โห ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม
เจอไปสอง
BOMNH อีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาจีบสาวในซาเวทนะครับผม
ว่าไงจ๊ะ
ใครอยู่บนโลงบนหลังกูจีบหมดแค่นั้นแหละนะครับผม ก็พร้อมโดนส้นตีนนะครับวันนี้ครับผม โอเค แต่เราก็เดี๋ยวถอดเชี่ยนี้ก่อนไอเชี่ยเบอร์เกอร์นะโอเคครับ หน้าก็เป็นแบบเด็กน้อยครับเด็กน้อยเด็กด่าง โอเคครับแผนการของเราก็คือจะเริ่มขึ้นทันทีนะครับผม <coughs> เราต้องจีบ ไม่ได้จีบแบบปัดแม่งเลย
ไม่คะพ่อหนุ่มชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อผมชื่อจึงครับผมจึงดึงดาวอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจึงดึงดาวครับผม
ชื่อน่ารักค่ะน่ารัก
น่ารักก็อยากให้รักนะครับ เฮ้ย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 พี่สาวแต่งตัวแปลกๆนะเนี่ยไม่เหมือนใครดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมหรอกครับเขาบอกว่าไม่เหมือนใครดี
อ๋อ น่ารักว่ะน่ารักว่ะ
น่ารักครับ อ่ะพี่แต่งเสร็จแล้วเหรอ
และ
พี่เข้ามานานยังเนี่ยประเทศเนี่ย ซาเวตน่ะ
อ๋อเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ หมายถึงเพิ่งแบบว่าเคยเล่นมาก่อนไหมหรือว่าเพิ่งเข้ามาเลย
อ๋อไม่เคยเล่นนะคะโหลดเมื่อกี้
อ๋อเขาเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยเหรอ
อ่ะใช่ค่ะ
โอ้โห ผมก็เป็นคนแรกที่ทักพี่ในประเทศเนี้ย
ต่อยเปล่า
เฮ้ย คือจริงผมไม่อยากทำร้ายผู้หญิงนะแต่พี่ท้ามาอย่างนี้ก็จัดไปครับที่ไหนครับว่ามา
ไม่เอาเกาะแตกได้เปล่า
ได้ครับได้
ที่ไหนอะ
ผมบอกก่อนนะว่าผมต่อยไม่เป็น ไป
หาเรื่องเลย
ไป
ไม่เอาเกาะแตกนะ
ได้เลย เดี๋ยว ถ้าผมชนะพี่พี่ต้องเป็นแฟนผม1 วัน วันเนี้ยโอเคเปล่า
อะไรนะไอ้หนุ่ม
ถ้าเกิดผมชนะพี่พี่ต้องเป็นแฟนผม1 วัน
อันนี้อ่ะนะไอ้หนุ่ม
ฮะ
วันนี้เหรอ
อะไร ใช่วันเนี้ย
เอ็งคิดว่าเอ็งจะชนะพี่เหรอ
ก็ไม่แน่3 วินนะพี่
เออได้ได้
ได้มา ไม่รู้เลยซะแล้ว เชี่ยกูจะไม่ได้ต่อยยังไม่ได้วอร์มเชี่ยเลยมาเถอะ เฮ้ย กูใช้นี่ไง กูไม่ได้ก่อแตกกูไม่ได้ก่อแตกมันเป็นอัตโนมัติ เฮ้ย กูไม่ได้ก่อแตกมันเด้งอัตโนมัติ โดน วิชาหมัดล็อก มึงไม่รู้วิชามาซะแล้วผู้สาวไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะสุดสวยไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย กูต้องชนะกูต้องชนะเฮ้ย กูต้องชนะกูต้องชนะ เฮ้ย หนึ่งวินหนึ่งวิน กูขอชนะกูขอชนะเถอะ ให้กูชนะให้กูชนะ <laughs>
เท่าไหร่แล้วอ่ะเท่าไหร่แล้วอ่ะ
พี่มะนาวครับ เอ้ยก็3-1ไงครับ
ไม่เมื่อกี้ไม่ ได้
จำได้หรือเปล่าที่สัญญาสัญอะไรน่ะ
เปล่าเมื่อกี้
แฟนเดย์1 วันได้ไหมครับ ฮัลโหลพี่มะนาวเฮ้ยเข้ามา2-2กันสนามแล้วพี่ปะ ฮัลโหลเฮ้ยตอนนี้ไม่เรียกพี่ดีกว่า ไปที่รัก <laughs> เขามา2-2ที่สนามแล้วเนี่ย
ป๊าไปต่อยกับพี่หมกนะ
ได้เลยน้องจะยืนเชียร์
ไปพี่ผมจะพาพี่ไปเที่ยว ฮัลโหลพี่ทำอะไรกันอยู่ซักผ้าโอเคโอเคครับ
ปิงปองแชะ
โอ้โหมังกรยาวเฟื้อย
ปิงปองแชะ ปิงปองแชะ
โอ้โห ไอพี่ผมมีสูตรบาคาร่ามาขายพี่สนใจเปล่า
ไอ้เหี้ยกูหมดตูด
ไอ้สัตว์กูหมดตูด
ให้ผมมีสูตรบาคาร่ามาขายสนใจเปล่าพี่ชาย
ผมลงแต่เสมอ
ไหนลองลงไหนลองบอกดิ
ตอนนี้ player แน่นอนฟันธง 100%
มีสูตรเตี๋ยวนะมีสูตรเตี๋ยว
โอ้โหสูตรสวนใช่ไหมได้เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหมาที่หลังดังกว่าลุงมาที่หลังดังกว่าโอ้โหบอดสนิทไม่สายนี่แหละพี่ชายก่อนที่จะฉลาดมันต้องเคยโง่มาก่อนเว้ยเราต้องคุณต้องเชื่อผม
เธอได้เหรอ
ได้ตอนนี้แหละมาแน่ไอ้เหี้ย มันไม่เกินสี่หรอกเนี่ย player มาแน่พี่ชายครับผมถ้าอยากหมดตัว
ลงแต่เสมอ
ตอนนี้ player แน่นอนผมบอกแล้วผมเป็นคนที่เซียนที่สุดในประเทศนี้
คนที่เซียนเล่นปะ
โอ้โหโอ้โหกูบอกทีไรแม่งบอดตลอดเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งไปเถอะแยกย้ายกันนอนไอ้เหี้ยทุกคน โอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้ทำไมมันแหลกอย่างนี้วะ
ปล่อยให้เธอไป
หุย เฮ้ย พอเกิน
เอ็งจะมาผลักข้าทำไมเนี่ย
ดีกว่ายอมทน
โอ้โห โอ้โหไม่ได้เลย
แค่ยอมยิ้มให้มัน
โอ้โหโคตรเพราะพี่ผมเดินมายังสะดุดเลยอ่ะเมื่อกี้สะดุดก้อนหินแต่สะดุดเสียงพี่ด้วย
ขอบคุณครับ
พี่สาวผมขอเพลงไม่เศร้าเลยปะ
โอ้เพลงไม่เศร้า
ไม่เศร้าแน่นอนครับเพลงห้องนอนอะร้องไห้อย่างเดียวครับ
ร้องอะไรอ่ะคุณ
ร้องอะไรครับ
ผมก็อยากรู้มันเป็นยังไงอ่ะ
เพลงไม่เศร้าหรอ
เพลงห้องนอนก็เคยฟังกันเหรอครับ
เคยครับแต่ว่าแบบผมอยากรู้มันร้องยังไงผมลืมท่อนแล้วไงพี่สาวช่วยร้องให้ฟังได้ไหมครับเพลงห้องนอนที่เขาบอกว่าไม่เศร้าอ่ะ
ขอโทษทีไม่รู้จัก
อ๋อครับผม
อย่ามารักกับใครแบบนั้น วันนี้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม นับจะได้แค่คอย
เสียงอย่างเพราะอ่ะครับ
กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจเพราะเท่าที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you Oh baby ก็เหมือนว่าฉันจะลืมหายใจ
ไอ้บัดซบไหนเสียงแมวแม่งเอาไปเก็บเลย
ก็เหมือนฉันจะได้ยินหัวใจฉันสั่นจะเก็บเธอไว้ที่ไหนไม่พบเจอใครไม่ยอมให้ใครได้มองเธอไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะเธอมีใครมาคิดกับเธอฉันเดียวกันกับฉัน
โอ้
ฉันนั้นคงทนไม่ไหวแบบนั้นไว้
เรือครับ
แต่เธอไม่เธอไม่เธอนั้นไหว just one
เปิดที่ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นไว้กับฉันคนเดียวได้ไหม
มีไอ้นี่
เวลาเธอนั้นมองใครโอ้ก็เธอคิดไปไกลได้ไหม
มีเงินไหม
นับจะได้กันขออยู่ไหม ก็แค่กลัวเธอไป
มีเงินเก้าของผมไปนะครับเดี๋ยวผมให้
เพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว
มันหาตังค์ไงอะ
มามองอยู่ไม่ไกล Just look around you
เดี๋ยวผมมาแบบ
Oh baby
พี่สาวร้องโคตรเพราะเลยอ่ะพี่สาวชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมว่าเอ้ย
ครับชื่อโอลีครับ
โอลิ ว้าว
เป็นแฟนป๊อปอายหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่โอลีฟลูกโอลีฟ
อ๋อครับผม
OLI
เสียงเพราะจังเลย
ใช่ครับน่ารักด้วย
โอ้ตายแล้ว
เอาไว้ตู้โชว์หน้าบ้านผมได้เปล่า
เออเอาไป
ใจเย็นนะ
เอาไปร้องที่ห้องได้ไหมครับ
โอ้ใจเย็นนะ
โอ้ย
ร้องอะไรเหรอ
ร้องเพลงครับร้องเพลงร้องเพลง โห
ร้องอย่างอื่นก็ดีนะ
โอ้โห เอ้ยฟังเพลงก็พอแล้วครับแบบนี้ฟังเพลงก็คุ้มแล้วครับ ผมอยากฟังพี่ฟังพี่ร้องเพลงทุกวันเลยอะครับ
โอ้โหงั้นก็เข้ามาซาเวททุกวันละกันพี่ขึ้นมายืนร้องเพลงบนเนี้ยทุกวัน
ไม่ใช่เอาไม่ใช่พี่ไม่ได้มาทุกวัน
มาทุกวัน
ไม่เห็น
แสดงว่าดวงไม่มี
โอ้โห แสดงว่าวันนี้ผมดวงดีใช่ไหมเนี่ย
ใช่แสดงว่าดวงดี
คือขึ้นยังไงอ่ะ
จบละนี่แหละดวงผมดีละผมว่าผมใส่บาคาร่าเต็มข้อล่อเต็มแข้งแน่บอกเลยวันเนี้ยดวงผมมา
ผมทำไงขึ้นนะผม
ขอสักเพลงขอสักเพลงแบบว่ากล่อมนอนนะครับ
กล่อมนอน กล่อมนอนแบบนอนเลยใช่ไหม
ไม่ยังไม่นอนครับแค่กล่อมแล้วก็เดินต่อ
เจ๊เอาตังค์มาจากไหน
งั้นถือว่าเป็นเพลงสุดท้ายแล้วกัน
ฮะเป็นเพลงสุดท้ายเลยครับไม่เอาครับ
เอาก็กล่อมนอนไง
ไม่ยังไม่นอนครับแค่กล่อมยังไม่นอนยังไม่ง่วงยังไม่หลับไงกล่อมแต่ยังไม่หลับ
ใช่ไงมันเป็นเพลงกล่อมแล้วถัดไปเดี๋ยวเราก็ต้องไปนอนถูกป่ะ
พี่สนใจมานอนกับผมปะล่ะ
ไม่
อุ้ย เอาเลยครับร้องเพลงกันเลยครับ
แต่ตัวดีๆที่ให้
Reaching for who
เรานั่นไงเราก็ถอดเสื้อ
we are เราเห็นคุณนะ Oh is my never going down.